ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียว หัวใจเดียวกันทุกท่านนะครับตอนเย็นๆมื้อนะครับผมก็อยู่ที่สวนวสันต์ดาวเทียมนะครับ บ่ได้ออกไปไสนะครับ ไปเห็นงานสร้างก็กลับมาเลยมาลื้อปอดขึ้นนะครับมาลื้อ ซ้ำคำเนาะ ปอดคือผักตบนะครับขึ้นไว้ให้เป็นปุ๋ย ใส่กับต้นไม้นะครับเนาะตอนนี้ต้นไม้ที่ผมอยากบอกถึงก็คือ เป็นต้นไม้เนื้ออ่อนนะครับไม้เนื้ออ่อนที่บ่แข็งปานใดนะครับแต่ว่าเป็นไม้ขนาดกลาง แข็งปานกลางอ่อนก็อ่อนปานกลางบ่แข็งแห้งบ่อ่อนแห้งนะครับคือไม้ต้นกระบากนะครับ ผมเลยอยากให้พี่น้องหูจักนะครับผู้ใดบ่หูจักไม้กระบาก กระบากคือกกบากนะครับนี่ครับใบ คล้ายๆกันกับ เป็นพืชตระกูลย่างนะครับตัววงย่างนะครับคือใบหน้าใบยางหน้าอย่างใบหน่อยกลัวนะครับ ใบหน่อยแหลม ก็เห็นมันงามนะครับคือปลูกไปประมาณปีกว่าๆครับปีครึ่งประมาณนี้นะครับเนาะ คือต้นนี้ปลูกเป็นแถว รองต้นไม้ก็ ต้นพร้าวนะครับ ต้นหมากปลูกไว้ ก็ประมาณ2 เมตรกว่าๆนะครับนี่ ปีครึ่งนะครับจำวันที่ปลูกได้นะครับ ก็เลยมาถ่ายทำให้พี่น้องมึงว่าเป็นไม้ที่น่าปลูกอีกไม้หนึ่ง โตไว้นะครับ ปลูกที่หลังเขาก็ยังใหญ่นะครับเนาะ ปลูกที่หลังเขาก็ยังใหญ่อยู่ มันมีตัวอย่างให้เห็นอยู่นะครับคือผมปลูก ห่างจากกันประมาณ เกือบ2 ปีนะครับ ก็มีเห็นตอนนี้ก็ห่างกันจากต้นซักก็ ประมาณ2 ปีนะครับต้นซักนี่2 ปีกว่า ห่างจากต้นซักประมาณปีกว่านะครับแต่ต้นซักนี่ประมาณปี ต้นซัก2 ปีนะครับ ต้นซักต้นยางนาต้น2 ปีแต่ว่าต้นนี้ปีกว่าๆนะครับ ห่างกันอยู่ประมาณนั้นแต่ว่าต้นใหญ่ไว้นะครับเป็นไม้ที่ใหญ่ไว้โตไวเป็นหนาปลูกอีกอย่างนึงนะครับเนาะตอนนี้มันนี่ก็เลย เอาผักตบขึ้นเรียกว่า ปอดนะครับปอดผักตบขึ้นเพื่อให้ปุ๋ย กาศีสะ กะมันเนี่ยออกนะครับนี่ เอาไปใส่ต้นไม้ คือมาใส่ต้นไผ่ต้นหยังท่านี้นะครับเป็นปุ๋ยไว้ เป็นปุ๋ยที่บ่ต้องซื้อนะครับ ปุ๋ยพืชสดบ่ต้องซื้อเลย หรือมอสิใส่กับต้นไผ่ก็ได้นะครับไผ่บกม่วงก็ได้นะครับม่วงป่า นี่คือม่วงกระหล่อน ต้นไผ่สินะครับไผ่บงหวาน เพื่อเป็น ปุ๋ยพืชสดนะครับบ่ต้องไปซื้อเขา เกิดจากการที่เขาเอามาปล่อยนะครับปล่อยลงสระให้ปลากินหมดนะครับก็เลย เกิดการเจริญเติบโตก็เลยต้องรื้อขึ้นนะครับเพื่อเป็นปุ๋ยหมักเนี่ยพอต่อไป เป็น ความคิด หรืออาจจะเป็น บางคนอาจจะเอาขึ้นไปซื้อๆนะครับแต่ผมเป็นอย่างนะครับแต่ผมก็ขึ้นไปทับถมต้นไม้เงาไม้ครับเป็นปุ๋ยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องมีสายเขียวนะครับเนาะ ก็เลยได้ถ่ายทำคลิปสั้นๆให้เบิ่งยามแลงๆนะครับค่ำๆ พอ ได้ เว้าสู่กันฟังนำ นี่ครับต้นยางนา2 ปีกว่ากับต้นดูนะครับเนาะ ต้นดูก็2 ปีกว่าต้นสัก นี่แหละก็มาหันมาทางนี้ก็ต้นกระบาก ปีกว่าครับปีครึ่งก็ สูงเกือบซ้ำกันครับแต่ลำต้นอาจจะน้อยกว่านะครับน้อยกว่าแต่สูงเนี่ยคักนะครับสูงคัก อยู่ติดกับไผ่นะครับ ครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อให้พี่น้องมีสายเขียว ในหัวผักปอดหรือผักตบเป็นประโยชน์นะครับเอาขึ้นมาไว้รถ ที่เหลือก็เลยปล่อยไปหันนะครับปล่อยให้ปกวงไม้เพราะเอาขึ้นเรื่อยๆนะครับใส่ต้นเผางามไว้นะครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่ กดแชร์กดไลค์กดติดตามกับช่อง คนกับป่าวสันดาวเทียมนะครับฝากในเด้อครับนี่ต้นไม้ชนิดหนึ่งคือต้นกระบากครับผมสวัสดีครับ